ได้เคยไปทานมาแล้วนะคะ ร้านสองเนี่ยก็จะเป็นอาหารใต้แบบ fine dining โดยเชฟเองก็จะลงใต้อยู่บ่อยๆ ก็จะมีลงรูปใน Instagram บ้างอะไรบ้าง ก็เลยอยากสอบถามเรื่องการทำงานนิดนึงว่าข้อดีเนี่ยค่ะของการที่เราไปเลือกวัตถุดิบด้วยตัวเองลงพื้นที่ไปเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ข้อดีเลยคือสนุกครับ
สนุก
สนุก มันเหมือนล่าเกมล่าสมบัตินะครับก็คือว่าพอไปเจอท่านหนึ่งที่ทำ
เออ
สมมุติว่า มีหมู่บ้านหนึ่งที่เป็นหมู่บ้านที่จับปูเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราก็ เขาก็จะทำแกงปูอร่อย ครับ
อืม
แล้วก็ เราจะขอสูตรเขาเขาจะให้หรือไม่ให้ก็คือลุ้นเอาถ้าไม่ให้เราก็นอนค้างสักคืนหนึ่งแล้วก็
อืม
ช่วยเขาทำแล้วก็
สนิทสนม
ครับผมแล้วก็ขโมยก็พูดง่ายๆก็
อ่า เป็นความรักจำ
ลักจำ ขโมยแหละฮะว่าง่ายๆหรือว่าไปขนมครกหาดสีชนอะไรอย่างเงี้ยฮะครับโดนใช้จะออกมาบาปกรรมเพราะว่า
อ๋อ เออ
คุณยายเขาบอกว่าสูตรจะตายไปกับเขาแต่ว่า <laughs> เราก็ไปขโมยมาแต่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยคือความเป็นน้ำใจของ ชาวนาชาวไร่ชาวสวนชาวประมงเนี่ย
อืม
ด้วยความที่เขาถ้าเกิดเขาทำ product ดีๆเนี่ย
อืม
เขาจะบอกลายแทงให้เรา
โอ้
เขาจะบอกลายแทงให้เราว่าเฮ้ยไปตรงนี้ต่อสิไปเอ้ยลองไปลองตรงนี้สิอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง ผมได้ลายแทงมาสมมติอย่างนี้อย่างเช่นผมไปกระบี่
อือหือ
นะฮะตอนนั้นผมไปกระบี่ไปเอากะปินะฮะแล้วก็ครับแล้วก็
กะปิค่ะ
เป็นกะปิที่ทำเป็น ทำที่บ้าน
อืม
ไม่ได้เป็นบ่อเป็นอะไรที่ซึ่งค่อนข้างสะอาดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ต้องการใช้กับจานจานเดิมแต่ที่นี่เขาบอกไปหา
อืม
ต้องขับรถไปไกลถึงทะเลแล้วก็ไม่มีอะไรเลยตรงนั้น
อืม อืม
บอกไปหาบอกไปเนี่ยเป็น เป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ นะครับผมเรียกเขาว่าคุณป้าสาหร่าย คือทำแต่สาหร่าย
โอ้คุณป้าสาหร่ายแต่ไม่ได้ชื่อสาหร่าย
ครับ ใช่ครับ ไม่ใช่ครับผมจำชื่อไม่ได้ขอโทษด้วยครับครับแต่ว่าเป็นถึงก็คือเป็นถึงจบด็อกเตอร์แล้วเป็นศาสตราจารย์ด้วยแต่ว่าศึกษาเรื่องสาหร่ายอย่างเดียว
แต่เรียกคุณป้าสาหร่าย อ๋อ <laughs> โอ้
ครับก็คือ เราก็เลยได้มาใช้ซึ่งสาหร่ายเนี่ยมันมีกลูตามิกซึ่งเป็น เหมือนผงชูรสอยู่แล้วที่ทำให้อร่อย
ค่ะ อ่าฮะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ความรู้จากแกมากแล้วก็แกก็คือทำ เนี่ยครับมันก็เลยสนุกตรงที่ว่าเอ้ยเราก็ได้วัตถุดิบมาซึ่งเราก็มาใช้ที่ร้านแล้วก็พอถามแกแกก็บอกอีกที่หนึ่งว่าเฮ้ยลองไปที่นี่ดูที่นี่ดูมันก็เลยสนุกครับสนุกครับแต่ว่า
อืม อืม ก็บอกต่ออีก อืม
ถ้า ก็คือ อย่างที่รูปอย่างที่ไปอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไปทีก็คือปิดร้าน
หน้าตาคุณไอซ์ดู enjoy มาก
<laughs> ปิดร้านไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปแต่ว่ามันปีหนึ่งก็ไปได้วันครั้งหนึ่ง
อืม อืม
ครับปิดมากก็โดนลูกค้าว่าอีก ประมาณนั้น
ลูกค้าอยากทานแล้ว
ครับ
แล้วอย่างเราตัดสินใจจากที่ไหนว่าเราจะเลือกวัตถุดิบที่นี่แหละในการใช้เป็นวัตถุดิบที่ร้านเรา
ก็คือว่ามันวัตถุดิบมันจะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับอาหารเอง บางทีเราไม่ต้องทำอะไรมากครับคนที่ทำงานหนักจริงๆก็คือเนี่ยแหละครับชาวนาชาวไร่ชาวประมง
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คือมีเริ่ม ดีขึ้นเยอะ
อืม
นะครับก็ เราก็คือว่าหนึ่งสำหรับผมนะฮะก็ เป็นอาหารที่อยากทานก่อน
อ่า
นะครับแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่ดีนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่
โอเค อืม
เขาเรียกว่า เป็นอาหารดั้งเดิมของไทย
อืม
ก่อน
อืม
ครับผมก่อนที่จะไปไกลกว่านั้น
ค่ะ
เราก็ตีกรอบไว้ก่อน
อ่า ก็เริ่มจากตัวเรา